สวัสดีครับ วิธีการสร้างทางลัดห้องแชทนะครับ เก็บลูกค้าที่ทางไลน์นะครับ ไว้เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนมาดูวิธีการมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ลูกค้าออนไลน์นะครับ ที่ผมสร้างทางลัดห้องแชทเอาไว้ เป็นโฟลเดอร์เป็นกลุ่มเลยนะครับ แตะเข้าไปปั๊บเห็นไหมครับ มีรายชื่อ เอ่อรายชื่อเหล่านี้ก็ถ้าเราไม่ทำไว้แบบนี้ มันก็จะตกไปอยู่ข้างล่างสุดเลย แล้วก็หายากด้วยครับ เพราะว่าบางทีเราจำชื่อเขาไม่ได้เนาะ เราก็เลยทำเป็น ทางลัดห้องแชทแล้วก็สร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้แบบนี้นะครับ โอเค เราไปดูกันเลยนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็ไปหารายชื่อที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ แตะเข้าไปที่รายชื่อที่เราต้องการเลยสมมติว่าผมเอาชื่อนี้แล้วกันนะครับ เมื่อแตะมาที่รายชื่อแล้วนะครับ ให้เราแตะที่สามขีดขวามือด้านบน อ่า แตะเสร็จแล้วก็ตั้งแตะคำว่าอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็แตะคำว่าสร้างทางลัดห้องแชท อ่า สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ รายชื่อก็จะเด้งเข้ามาตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ สมมติว่าชื่อนี้นะครับ ทีนี้เราจะ ทำให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ให้เรากดแช่เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ ดันเข้าไปในหมวดหมู่ในกลุ่มที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ อ่า กดดันเลยครับผมดันให้มันเข้าไปใน ในกลุ่มนะครับปึ๊บเข้าไป อ่า นะฮะ พอดันเข้าไปมันก็จะเข้ามาในกลุ่มนี้เลยนะครับ การสร้างโฟลเดอร์แบบนี้เราต้อง มีรายชื่อตั้งแต่สองรายชื่อขึ้นไปนะครับ มาดูตัวอย่างการสร้างโฟลเดอร์ก่อน สมมุติว่า ในชื่อนี้นะครับอยู่คนเดียวเนาะ เราจะดันเข้าไปให้กลุ่ม เข้าไปในกลุ่มนะครับ สมมติว่าเราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ เราดันเรากดแช่ รายชื่อเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปใน อีกชื่อหนึ่งนะครับ ดันเข้าไปมันทับกัน ทับกันนะครับแป๊บนึง ทับกันเสร็จกดปล่อยนะครับ มันก็จะเป็น กลุ่มโฟลเดอร์ต่างหากนะครับ เราก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ตั้งชื่อตามต้องการเลยนะครับนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ต่างหาก ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถ ทำ ทั้งที่เป็นรายชื่อส่วนตัวแล้วก็เอาชื่อกลุ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเว็บไซต์ ต่างๆมาไว้ที่หน้าจอแล้วก็ ทำเป็นโฟลเดอร์ต่างหากเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นมาดู ที่เป็นลายกลุ่มนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นลายกลุ่มนะฮะ ครับผม แต่เข้าไปดูก็จะเป็นลายกลุ่มนะครับ เราตั้งเราเราทำไว้เป็นกลุ่มๆจะได้ สะดวกหาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ การสร้างโฟลเดอร์ สร้างทางลัดห้องแชทนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ